บุญมีสวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ ตามเคยนะคะ ตามเคยเขาบุญมีของเรา อันนี้น้องไม่ได้หันหน้าเข้าทางพัดลมนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เหงาแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวนี้บุญมีไม่เหงาแล้วครับ มีน้องๆเข้ามาเล่นด้วยครับ แต่ก็ไม่เป็นอันหลับอันนอนครับ เพราะว่าชตูนเดินเก่งครับ ใช่ไหมลูก บุญมีไม่เป็นอันหลับอันนอนเลยครับ ชตูนเดินเก่งครับ ก็จะมีโน่นนะคะช่วงเย็นๆเนาะ ช่วงเย็นๆห้าหกโมงนั่นแหละ พวกเขาถึงจะเริ่มนอนกัน เริ่มจะเริ่มแบบไม่สำรวจ แต่ถ้าเป็นช่วงเนี้ยสตูลเขาจะไม่ค่อยนอน เขาจะสำรวจของเขาค่ะ เดินไปเรื่อยเขาอะ เดินไปตรงนู้นตรงนี้ พี่บุญมีก็เลยต้องได้มองน้องไปมองน้องมา อันนี้แม่กิ่งไม่ไม่ให้หนุนหมอนนะคะ ให้หนุนผ้า เผื่อเขาจะแบบผงก หัวผงก คอเนาะ เพราะว่าแล้วก็ขาอะไรเขาก็จะได้ถีบได้ ให้เขานอนลักษณะราบๆค่ะ ถีบไปยังวันนี้ถีบไปยัง อ่ะผมถีบไปเยอะแล้วแม่ แม่ไม่เห็นเองใช่ไหม แม่ไม่เห็นเอง ช่วงที่น้องถีบแม่กิ่งก็ยุ่งๆนะคะ ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเนาะ น้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือถีบได้เยอะขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ทำอะไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กินได้เหมือนเดิมครับ หน้าตาสดใสด้วยครับ หล่อขึ้นทุกวันครับ อืม หล่อขึ้นทุกวันครับ คนเก่งของเรานะคะ คนเก่งของเราหล่อขึ้นทุกวัน เดี๋ยวยังไงดูคลิปผมให้จบนะครับ พร้อมกับน้องๆด้วยครับ แล้วก็ไปดูตัวแสบของบ้านครับ วันนี้เล่นน้ำอีกแล้ว ใช่ไหมลูก หืม มีใครพ่อพ่อแม่คงจะพอทราบนะครับ ว่าใครเป็นคนเล่นน้ำ เดี๋ยวไปดูไปดูตัวแสบของแม่กิ่งเล่นน้ำกันนะคะ ว่าเขาจะเล่นน้ำสนุกสนานของเขาแค่ไหน ยังไงดูคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามไปดูเลยครับ ดูลูกสาวนะคะ กินใหญ่เลย มาแย่งของพี่ถุงทองกิน ใช่ไหมลูก ของพี่ถุงทองแม่กิ่งให้กินมุมนี้นะคะ ส่วนของลูกสาวสตูลแม่กิ่งให้กินมุมนี้ มีเยอะกว่าเขาอีก แต่ก็มาแย่งของพี่เขากินค่ะ แล้วก็วันนี้แม่ก็เปลี่ยนชุดให้ใหม่อีกแล้ว ใช่ไหมลูก วันนี้เปลี่ยนเสื้อใหม่ค่ะ วันนี้บุญพี่บุญมีก็มีเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สตูลกับถุงทองนะคะ ทองทวีก็อยากออกมาค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งไม่ให้ออก เพราะว่านางก็วุ่นวายเหมือนกันเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ให้แต่คนสวย คนสวยของแม่กิ่ง เออ เมื่อกี้แม่เช็ดหูให้ เมื่อกี้เพิ่งเช็ดหูไปนะคะ กินนะลูกนะ เออ มีการเคลียร์ มีการเคลียร์ อร่อยใหญ่เลยแม่ ถ้ากินในบ้านไม่ได้กินแบบนี้นะคะ โดนน้องๆแย่งหมด น้องๆเสือน้อยสี่กุมารนะคะ แย่งหมด แต่ตอนนี้เขาอยู่กับพี่ถุงทอง เขาก็จะแย่งพี่ถุงทอง ช่วงนี้ถุง ช่วงนี้สตูน้องใส่เสื้อทำหมันเนาะ ช่วงกลางวันอากาศร้อนๆ แม่กิ่งก็คงจะเอาน้องเข้ามาอยู่ในห้องทำงานด้วยค่ะ หรืออาจจะต่อไปถ้ามันอากาศร้อนๆทุกวันก็อาจจะเอาเข้ามาค่ะสำหรับสตูล แต่ว่ามันเสียอย่างตรงที่เวลาเอาน้องเข้ามาน้องไม่ค่อยจะนอนค่ะ เขาไม่ค่อยจะนอน เขาก็จะเดินสำรวจของเขาไปเรื่อยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่ในบ้านเขาก็มีแอบนอนอยู่นะคะ แอบนอนออมแรงก่อนใช่ไหมลูก อร่อยใหญ่เลยนะคะ ลูกสาว ลูกสาวกินอร่อยใหญ่เลย อาหารอร่อยอร่อยของ ของคุณยายนาใช่ไหมลูก คุณยายนาของแม่นาที่เมตตาให้แม่ไปซื้ออาหารมาให้พวกหนูกินใช่ไหม ไปซื้ออาหารซื้อขนมมาให้พวกหนูกินใช่ไหมลูก หนูได้ได้กินของอร่อยอร่อย แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆท่านด้วยนะลูก ที่ท่านได้สนับสนุนสมทบมา แม่ก็ไปซื้อซื้อรวมกันมาให้พวกหนูกินเนี่ย เห็นท่าเขากินแล้วนะคะ เห็นท่าเขากินแล้วก็แบบอร่อยอร่อยมากๆ ลูกสาว และนี่ก็เป็นภาพตอนที่เขายังอยู่ในบ้านช่วงเช้าช่วงเช้านะคะ ที่แม่กิ่งยังไม่ได้เปลี่ยนชุดให้เนาะ พอดีแม่กิ่งเห็นเขาท่านั่งของเขาแล้วเห็นแล้วเอ็นดูค่ะ เอ็นดูก็เลยถ่ายมาให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดู แต่ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ภาพอาจจะมืดๆนิดนึงเนาะ พอดีกล้องแม่กิ่งมันพอดีแบบ มันจะเป็นบางช่วงแสงสว่างบางช่วงก็มืดอะค่ะ ภาพก็เลยออกมาแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็รู้ฉันเป็นสตูลใช่ไหมลูก ดูท่านั่งของนางนะคะ ท่านั่งนะเอ็นดูเอ็นดูเขา แต่งตัวท่านั่งแต่งตัว สังเกตขาของเขาให้ดี มานั่งหลบมุม นั่งหลบมุมแล้วก็แต่งตัวขาเหยียดขาด้วยนะคะ เอ็นดูจริงๆ ดู <laughs> ดูนะคะ พอแม่เผลอไปอีกทีนึงกลับมาอีกที เอ้าเปลี่ยนท่านั่ง <laughs> เปลี่ยนท่านั่งเป็นลักษณะนี้ค่ะ เห็นท่านั่งของนางท่านี้แม่กิ่งก็ขำขำค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงไปดูตัวแสบของเราต่อด้วยนะคะ อากาศร้อนครับ อากาศร้อนอีกแล้วครับ ทองพูนขอเล่นน้ำอีกแล้วครับ ดูนะคะ แม่ล้างชาม แม่ล้างชามอาหารของพวกเขาเสร็จ เขาก็อยากขอ ขอแม่อยากเล่นน้ำ วนเวียนวนเวียนค่ะ วนเวียนวนเวียนอยากเล่นน้ำ ส่วนกลุ่มนี้ก็นอนดูได้แต่นอนดู มันสนุกมากเลยใช่ไหมลูก อุ้ย เพิ่มงานให้แม่อีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเล่นเสร็จก็ต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวกันนะคะ เช็ดเนื้อเช็ดตัวกันเป่าให้แห้งเนาะ เดี๋ยวไม่สบาย แต่ตอนนี้เป็นความสุขของเขาให้เขาเล่นไปก่อนค่ะ สำหรับลูกชายคนนี้ ดูนะคะ กลัวซะที่ไหน ไม่มีกลัวเลยครับ ไม่มีกลัวเลยนะคะ แมวส้มของเรา ทองพูน ทั้งบ้านมีเขาคนเดียวเนี่ยค่ะ ที่ไม่กลัวน้ำ ลงไปเล่นในอ่างเลย ลูกชายแม่เนี่ย อ่าเล่นไปเล่นไป เล่นให้พอนะ เล่นให้พอเล่นให้เปียกไปเลย ให้มันเย็นฉ่ำไปเลย มีแมวบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะ มีไหม แม่กิ่งเชื่อว่าน่าจะน้อยมากค่ะ ที่เป็นแบบนี้ แต่บ้านเราก็มีล่ะ มีคนนี้คนหนึ่งลูกชาย ลูกชายสุดหล่อของแม่กิ่งทองพูนค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมาก แมวส้มของเรา แมวส้มชอบเล่นน้ำใช่ไหมลูก แมวส้มชอบเล่นน้ำครับ ดูนะคะ ไม่มีกลัว น้ำ น้ำหยดใส่ตัวไม่มีกลัวเลยนะคะ ดูแล้วน่าจะอาบทั้งตัวละค่ะ ดูลักษณะเขาแล้วเขาน่าจะอาบทั้งตัว อ่ะเล่นให้พอเล่นให้พอ อากาศมันร้อนครับ อากาศร้อนครับแม่ครับ แม่ถูพื้นให้ช่ำๆเปิดพัดลมไอเย็นเย็นๆก็ยังไม่พอสำหรับผมครับ เล่นเสร็จก็เดี๋ยวก็จะไปกระโดดโลดเต้นที่กล่องนะคะ วนไปวนมา เอาไหมเอาไหม ฮะ ทองทวีเอาไหมลูก เล่นกับน้องไหม เล่นน้ำกับน้องไหมเนี่ย คนอื่นแค่เอามือสะบัดน้ำโดนใส่นะคะก็วิ่งจูดกันละ อยากมาลอกมาแลกเขา ขอพักยกก่อนนะแม่นะ ผมขอพักยกก่อนครับเดี๋ยวผมเล่นต่อครับ ดูนะคะ เพิ่มงานให้อีแม่ตามเคย เนี่ยค่ะ หลังจากที่พักยกไปแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเล่นต่อ เวลาเห็นแม่เปิดน้ำไม่ได้เลยนะคะก็ต้องรีบรีบวิ่งมาเฝ้ามอง มาเฝ้ามองรอเล่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็เล่นค่ะ กลุ่มนี้ก็เล่นกล่อง เป็นอะไรที่สนุกมากกับกล่องพวกเขา กล่องอันนี้เล่นได้หลายวันค่ะ ดูลักษณะแล้ว เล่นกันได้หลายวัน แล้วก็ลูกสาว ลูกสาวของแม่กิ่ง นอนดูเขาเล่นกล่องกันค่ะ นอนดูอย่างสะดวกสบายอารมณ์ใช่ไหม เช้าเช้านอนดูพี่ๆน้องๆเล่นกล่องกันแล้วเดี๋ยวพอสายๆบ่ายๆหนูก็จะไปเล่นกับพี่บุญมีในห้องทำงานแม่ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นภาพที่แม่กิ่งถ่ายช่วงเช้านะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ตอนแรกๆเนาะ เป็นเพราะว่าแม่กิ่งให้เขามาห้องทำงานเพิ่งได้เปลี่ยนชุดให้เขาค่ะ ตอนเช้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนกัน เนี่ยค่ะ แต่ละคนแต่ละคน ความสุขของลูกๆค่ะ อะไรที่เป็นความสุขของพวกเขาก็ จัดไปค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ